ร้านค้าวัสดุก่อสร้างที่มีกระเบื้องลายสวยๆนำเข้าและวัสดุสุขภัณฑ์สวยๆเพียบใครอยู่ศรีมหาโพธิ์ต้องร้องว้าวเลยค่ะ
เซรามิกเซ็นเตอร์ประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี กระเบื้องแกรนิโตสุขภัณฑ์ครบครัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอมจะพามาที่เซรามิกเซ็นเตอร์สาขาศรีมหาโพธิ์ร้านค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจรที่ต้องบอกเลยว่าคนรักบ้านห้ามพลาดโซนกระเบื้องของที่นี่มีให้เลือกเพียบเลยค่ะทั้งกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังแกรนิโตไปจนถึงกระเบื้องนำเข้าดีไซน์หรูตั้งแต่แผ่นเล็กไปจนถึงแผ่นใหญ่สำหรับใครที่ชอบวัสดุตกแต่งบ้านนะบอกเลยว่าต้องถูกใจแน่นอนเพราะว่าที่นี่เขามีหลายสไตล์ให้เลือกและสวยทุกแบบเลยแล้วที่นี่เขายังมีบริการออกแบบกระเบื้อง สาม ดี ให้เห็นภาพก่อนติดตั้งจริงคิดจะรีโนเวทบ้านเนี่ยไม่ต้องจินตนาการเองเลยค่ะมาต่อกันที่โซนสุขภัณฑ์กันบ้างทั้งโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าเคาน์เตอร์ห้องน้ำแล้วยังมี shower ฝักบัวกระจกรวมไปถึงประตูห้องน้ำประตูห้องนอนจัดเต็มจริงๆถัดมาที่โซนครัวกันบ้างบอกเลยว่าถูกใจมากเคาน์เตอร์ครัวสวยๆจากคิดโชครบทั้ง hood ดูดควันเตาแก๊สและซิงค์ล้างจานหลากหลายดีไซน์ให้เลือกเลยค่ะและพิเศษสุดๆนะคะสำหรับ สิบ ท่านแรกที่เห็นโพสต์นี้รับส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับซื้อกระเบื้องนำเข้าแล้วยังไม่พอนะสมัครสมาชิกก็ยิ่งคุ้มค่ะเพราะว่าสะสมแต้มไว้แลกของรางวัลได้คุ้มจริงทั้งสินค้าทั้งบริการเลยเดินช็อปเพลินๆแล้วเหนื่อยก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าในร้านเนี่ยเขามีมุมนั่งพักผ่อนสบายๆให้ด้วยค่ะสามารถเดินช้อปปิ้งสินค้าในร้านกันได้ตลอดทั้งวันเปิดบริการทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งไปจนถึงห้าโมงครึ่งค่ะพิกัดร้านอยู่ติดถนน สามศูนย์สี่ ใกล้เขตนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ศรีมหาโพธิ์ครบถูกดีที่เดียวจบทุกเรื่องบ้านต้องมาที่นี่นะคะเซรามิกเซ็นเตอร์สาขาศรีมหาโพธิ์ค่ะ